บทความนี้เขาก็พูดถึงเรื่องว่า แนวคิดในการใช้ชีวิตของเขาอะว่าเราควรมีอะไรที่เราสามารถเรียนรู้ได้บ้างนะฮะ ข้อแรกเขาบอกว่า find meaning in the ordinary หาความหมายกับเรื่องทั่วๆไปนะฮะ ซึ่งผมจริงๆผมว่านี้เนี่ยนะยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยนะฮะแล้วก็ อ่านหนังสือนิ้วกลมเยอะๆนะ <laughs> ก็จะรู้สึกแบบนี้จริงๆอันนี้เป็นที่พูดจริงไม่ได้แซวเพื่อนนะฮะคือผมรู้สึกจริงผมอ่านหนังสือนิ้วกลมเยอะแล้วผมก็ชอบคำนี้มากเลยนะแล้วมันก็เป็นเรื่องเดียวกับที่ Alan Watts พูดคล้ายๆกันว่าคุณต้องหา ความสุขกับเรื่องธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวนี้วันนี้ให้ได้นะครับข้อที่2ครับอันนี้บอกคนพูดบ่อยก็คืออยู่กับปัจจุบันนะฮะ Alan Watts บอกไว้ว่า this is the real secret of life to be completely engaged with what you are doing in the here and now and instead of calling it work realize it's play นะก็คือนั่นแหละการอยู่กับปัจจุบันนั่นเองนะครับ อันที่3บอก transcend your ego นะฮะ Alan Watts พูดไว้ภาษาอังกฤษนะเขาบอกว่า waking up to who you are requires letting go of who you imagine yourself to be คือคุณต้องปล่อยวางอีโก้ของคุณไปอ่ะเพื่อให้คุณเป็นคนที่คุณสมควรหรือว่าอยากจะเป็นจริงๆว่างั้นเถอะนะฮะอีโก้นี่มันไปขัดขวางอะไรโอ้เต็มไปหมดเลย อีโก้นี่เป็นศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์เราเลยก็ว่าได้นะฮะ สำหรับ Alan Watts ไอ้คำว่า transcend your ego เนี่ย นะฮะถ้าคุณจะทำได้เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่า ตัวตนของคุณกับตัวตนของคนที่คุณคิดว่าคุณเป็นในตอนนั้นเนี่ยนะฮะ มันแยกออกจากกันข้อที่4อุ้ยนี่ชอบมาก overcome the illusion of control คือ ต้องยอมรับจากใจจริงให้ได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณมี อำนาจในการควบคุมสิ่งต่างๆรอบตัวคุณน้อยมากๆเลยนะคนเราชอบคิดว่าควบคุมอะไรได้เยอะใช่ไหมน้อยมากน้อยมาก เราอ่ะมีความหวังมนุษย์เนี่ยนะฮะมีความหวังเหลือเกินที่อยากจะควบคุมและต้องการของให้มันเป็นไปตามเส้นทางที่เราอยากจะให้เป็นแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันยากมากจริงๆนะแล้วมันก็จะผิดหวังด้วยถ้าหวังแบบนั้นการันตีที่จะผิดหวังค่อนข้างแน่นอน แต่หากเราใช้ชีวิตโดยที่เข้าใจว่าเฮ้ยการควบคุมชีวิตเนี่ยมัน เป็นไปไม่ได้หมายถึงว่าควบคุมของทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรามันเป็นไปไม่ได้เขาใช้คำว่า surrender to natural flow of existence ก็คือคุณต้องยอม ศิโรราบต่อธรรมชาติ ต่อธรรมชาติว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละแล้วก็มีความสุขกับมัน นะฮะแล้วคุณจะเป็นอิสระข้อที่5ครับคือ ปล่อยวางสิ่งของที่มันเป็นแพ็กเกจที่ติดมากับคุณทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น อำนาจ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของจริงๆนะฮะ แม้แต่กระทั่งความรัก คุณต้องรู้ว่าของพวกนี้ทุกอย่างเนี่ยในที่สุดวันหนึ่งคุณมันก็ไม่ใช่ของคุณอยู่ดีอะนะเพราะฉะนั้นก็กลับไปที่อันเดิมอะนะฮะก็คือปล่อยให้เป็นไป ตาม flow of existence นะฮะ ข้อที่6เขาบอกว่า embrace playfulness แปลว่าอะไรฮะ แปลว่า เฮ้ยชีวิตคนเราเนี่ย มันจริงจังก็จริง แต่ว่ามันไม่ต้องจริงจังตลอด แต่ Alan Watts บอกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยการที่คุณซีเรียสมากเกินไปเนี่ยนะ มันไม่ใช่ว่าทำให้ชีวิตคุณดีนะบางทีมันทำให้ชีวิตคุณแย่เพราะอะไร เพราะว่ามันไป ปล้นความสามารถในการสร้าง creativity ใหม่ๆนะฮะความสามารถในการที่จะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ได้อย่างทันท่วงทีแบบคิดปุ๊บทำเลยมี creative สามารถที่จะรับสถานการณ์ได้รวดเร็ว และสำคัญที่สุดมันปล้นคุณไปจากความสุขที่คุณควรจะต้องมีเพียงเพราะว่าคุณตั้งความซีเรียสไว้เป็นธงในการดำเนินชีวิต ข้อสรุปเนี่ย Alan Watts บอกว่าการค้นหาความสุข แล้วก็ playfulness คือความสนุกสนานรื่นเริงในทุกๆวัน นั่นน่ะคือ การมีชีวิตที่ดี เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณผ่านหนึ่งวันไปโดยที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ enjoy หรือไม่ appreciate อะไรเลยสักอย่างเดียวในวันนี้เนี่ยนะฮะ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ควรระวัง ซึ่งผมเห็นด้วยนะ คือ อย่างวันนี้ตอนที่อัดพอดแคสต์อยู่นะขณะนี้เนี่ยผมก็เพิ่งออกจากที่ประชุมที่แบบเป็นเรื่องที่เครียดประสาทจะกินมากๆแล้วก็เมื่อกี้ก็เดินเครียดมาจนกระทั่งพอมานั่งปุ๊บเนี่ยแล้วก็ มีคนส่งหนังสือเล่มหนึ่งมาให้ซึ่งถูกใจมากเนี่ยนะฮะก็เลยรู้สึกว่าอ้าวเฮ้ย happy เดียวมีคนส่งหนังสือมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณที่คนนี้เขาส่งหนังสือมาให้ก็รู้สึกว่าวันนี้ มันรู้สึกยิ้มได้ขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่า เมื่อกี้จริงๆในห้องประชุมเราก็เครียดเกินไปนะ เรื่องมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันก็มีทางออกนะฮะอย่างเงี้ย ผมคิดว่าชีวิตคนเรามันต้องมี angle ประมาณนี้อยู่เสมอๆ